เตาปูนช่วงนี้คึกคักมาก
ครับ
ทั้งนักข่าวทั้งคนโน้นคนนี้เข้าเข้าออกออกกันเป็นประจำนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่นักข่าวเฝ้ารอ
อืม ครับ อา
ทนายตั้มวันนี้ไปที่สน.เตาปูนอีกแล้วไปแจ้งความเพจดังในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ อืม
เพจนี้นะคะมีการเอาคลิปเสียงมาเปิดแล้วอ้างว่าเป็นนายณัฐพงศ์ที่เป็นเจ้าของบัญชีม้าที่ทนายตั้มแจ้งความฐานร่วมกันฟอกเงินไปเมื่อวานนี้
อา ครับ
แล้วกล่าวหาว่าทนายตั้มอุ้มตัวนายณัฐพงศ์ที่เป็นบัญชีม้าเนี่ยเอาไปไว้ที่เซฟเฮาส์
อืม ครับ
จนทนายตั้มต้องมาวันนี้ค่ะแล้วบอกว่าเขาไม่เคยอุ้มใคร
อา
เซฟเฮาส์เขาก็ไม่มีและไม่เคยรู้จักกับนายณัฐพงศ์อีกด้วยค่ะไปดูช่วงนี้ค่ะ
ครับ
นะครับมากล่าวหาว่าผมเนี่ยเอาณัฐพงษ์เนี่ยไปเก็บไว้ที่เซฟเฮาส์ซึ่งผมไม่มีเซฟเฮาส์นะครับแล้วก็ไม่รู้จักกับณัฐพงษ์มาก่อนนะครับ ไอการที่ไปให้ใครมาทำคลิปเสียงแบบนี้นะครับทำให้ผมเสียหายวันนี้เลยมาดำเนินคดีในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์นะครับยืนยันว่าณัฐพงษ์เนี่ยนะครับเป็นญาติกับดาบยาวซึ่งอยู่คนละฝั่งนะครับเป็นฝั่งที่ผมดำเนินคดีนะแล้วผมถ้าเกิดผมไปเอาตัวเข้ามาตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยนะถ้าแบบนี้เนี่ยผมมีความผิดฐานกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วนะครับคนที่มีคลิปนะและที่จะมาแถลงข่าวนะครับกล้าๆหน่อยนะดำเนินคดีผมเลยนะไม่ต้องดำเนินคดีลอยๆนะถ้าเกิดเก่งจริงนะครับดำเนินคดีว่าสิทธาเบี้ยบังเกิดกักขังหน่วงเหนี่ยวณัฐพงษ์เลยนะเอาให้สุดนะครับไม่ใช่ว่ามากล่าวหาลอยๆเป็นทนายอะไรก็ไม่รู้นะครับหลักฐานมันต้องมีแน่นหนาแล้วก็กล้าดำเนินคดีนะครับคดีเนี่ยมันเป็นคดีใหญ่ที่ผมทำอยู่เนี่ยมันคดีระดับชาตินะมันไม่ใช่คดีที่สำหรับเด็กๆที่จะมาเล่นนะครับ
โอ้โฮ
โอ้นี่ก็ฟาดกลับไม่หยุดนะ
เออ
ฟาดกลับแรงเลยทีเดียวนะคะจาก
ไม่ใช่คดีสำหรับเด็กๆนะ
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับนายณัฐพงศ์ที่เป็นบัญชีม้าอย่างที่เพจพระจันทร์ลายกระต่าย
อืม ครับ
V2 ปล่อยคลิปเสียงที่อ้างว่านายณัฐพงศ์ซึ่งในคลิปเสียงมีการกล่าวหาว่าตัวเองก็คือตัว
ทนายตั้มอะ
ทนายตั้มเนี่ยอุ้มนายณัฐพงศ์ไปเก็บไว้ในเซฟเฮาส์
อา ครับ
ทนายตั้มบอกว่าตัวเองไม่มีเซฟเฮาส์
อืม
และนายณัฐพงศ์เป็นญาติกับดาบยาวซึ่งเป็นฝั่งที่ตัวเองดำเนินคดีถ้าตัวทนายตั้มอุ้มนายณัฐพงศ์ไปไว้ที่เซฟเฮาส์จริงพฤติการเช่นนี้น่าจะต้องเข้าข่ายการกักขังหน่วงเหนี่ยวไปแล้วคุณก็ฟ้องมาเลยคุณก็แจ้งความผมมาเลย
ครับ
ทนายสิทธาท้าเลยนะคะบอกให้ทนายอั๋นบุรีรัมย์ก็คือนายภัทรพงศ์สุภักษร ที่จะพาคนที่อยู่ในคลิปเสียงไปพูดคุยกับนายณัฐพงศ์มาเปิดเผยต่อหน้าผู้สื่อข่าวบ่ายวันนี้เลยบอกว่าถ้าทนายอั๋นเก่งจริงแจ้งความเอาผิดตัวทนายตั้มในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวไปเลยไม่ใช่คุณมากล่าวหากันลอยๆแบบนี้ ซึ่งจากการตรวจสอบคลิปเสียงนี้ค่ะทนายตั้มบอกว่าจากคนใกล้ตัวของนายณัฐพงศ์บอกว่าเสียงไม่ใช่นายณัฐพงศ์ตัวจริงนะ
อืม
เป็นเสียงใครก็ไม่รู้
อ๋อไปถามมาแล้วด้วย
เอ้า
เออ
ส่วนที่มีการปล่อยคลิปเสียงในช่วงนี้ทนายตั้มก็มองว่าน่าจะเป็นขบวนการดิสเครดิตตั้งข้อสังเกตจากเพจนี้ซึ่งปล่อยคลิปเสียงเป็นเพจของตำรวจก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีตำรวจที่เป็นผู้ให้ข้อมูลแต่ไม่ทราบว่ามีบิ๊กตำรวจอยู่เบื้องหลังหรือไม่ค่ะ
มันเป็นขบวนการนะครับไอ้นี่เพจเนี่ยมันเป็นเพจตำรวจอยู่แล้วไอ้พระจันทร์ลายกระต่ายเนี่ยนะครับมันก็คือต้องการที่จะ discredit นะว่าผมเนี่ยไปอุ้มพยานฝั่งเขาตั้งแต่เดือนตุลา ผมจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงผมเป็นทนายความนะครับจะไปกักขังใครไว้ในเซฟเฮาส์ต้อง 3-4 เดือนแล้วเนี่ยนะอย่างนี้ต้องมีการล่ามโซ่ด้วยไหมแบบในหนังหรือเปล่านะครับเวอร์เกินไปแล้ว
นี่ทนายตั้มท้าเลยว่าถ้าทำแบบนั้นจริงอ่ะก็เข้าข่ายพฤติกรรมกักขังหน่วงเหนี่ยวก็ต้องมีการแจ้งความเอาผิดทนายตั้มแล้วนะป่านนี้
โอ้โหเป็นไง ใช่ แต่ประเด็นที่ทนายตั้มพูดก็คือว่า discredit เขาแบบนี้น่าจะเป็นคนเบื้องหลังเป็นตำรวจหรือเปล่า เป็นคนให้ข้อมูลไหม
อืม
เพราะเพจนี้เป็นเพจตำรวจ
ครับ อ่า
แล้วจะมีบิ๊กตำรวจที่ตัวเองฟ้องเนี่ยหรือแฉเนี่ยอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ
นะคะ ภายหลังจากที่ทนายสิทธาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเสร็จแล้วก็ออกจากสน.เตาปูนทันทีค่ะ ส่วนการแจ้งความดำเนินคดีก็มอบอำนาจให้ทีมงานเป็นผู้แจ้งความแทนค่ะ
อืม